สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Nine Kings สงคราม 9 กษัตริย์เกมอินดี้สร้างอาณาจักรจั่วการ์ดมาปกป้องอาณาจักรนะ ตามที่เห็นจากหน้าปกนะครับ นี่คือ King of Spell ราชาแห่งเวทมนต์ครับ ถึงคิวของเขาแล้วนะ ไม่รอช้าคุณผู้ชมครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เป็นราชาที่ช็อตไฟฟ้าโคตระมันครับไอหมอนี่เอาละครับนี่คือการ์ดของเขาปราสาท1ใบทหาร3ใบคือ Wizard Warlock แล้วก็ Shaman สถานะความเสียหายเสริม2ใบ Static ไฟฟ้าลูกโซ่ Combustion ระเบิดศัตรูเมื่อมันตาย Offering คือการแลกเปลี่ยนครับ แล้วก็หอฮิลกับหอสมุด ซึ่งหอสมุดจะรับหน้าที่ในการสะสมสถานะให้กับทหาร แต่ทหารคนนั้นเนี่ยต้องมีสถานะอยู่ก่อนนะครับ อย่างเช่น อึดบ้าง Critical บ้าง Static หรือ Combustion ถ้าไม่มีสถานะติดก่อนก็ถือว่าล้มเหลวไปครับ ไม่สามารถเสริมได้นะฮะ ต่อไปคือ perk 9แต้มครับ1แต้มใช้เป็นเสริมการ์ดจั่วสถานะเนี่ย1ใบครับใน turn แรกเลย3แต้มปราสาทมีโอกาสในการฆ่าทันที 15% แต้มละ 5% ครับ ต่อไปจะเป็นหอสมุดเวล2ทันทีเลยครับ และ 2 แต้มปราสาทอัพได้มากกว่า 2 ขั้น สุดท้ายคือเพิ่ม Royal Decree อีก 2 ตัวเลือกครับ นี่คือ perk ของเราทั้งหมดนะ ความยากในการลุยสมรภูมิก็คือระดับ 10 หรือว่า King 2 ตอนแรกนึกว่าจะมีเพียงแค่ 9 หรือว่า King ธรรมดา จริงไม่ใช่ฮะ อันนี้คิดว่าน่าจะหดหูนะ ปี 868 ครับ ตอนนี้เราจะมีศัตรูเป็นมนุษย์แล้วก็พงไพรนะครับ Citadel ก่อนเลยจัดไปตามด้วยหอสมุดครับ เพิ่ม buff สะสมกันหน่อย Warlock คือทหารต่อสู้ระยะประชิดครับ อารมณ์เหมือนพวกสายแท้งอ่ะ คุณผู้ชมอาจถามว่าสายฟ้าเนี่ยมาจากไหนจุ่มมันก็ผ่าลงมาใช่ไหมก็มาจากตัว Citadel เรานะครับ คือแล้วแรงด้วยนะ เราต้องพยายามเลี้ยงเขาหน่อยนะครับ อัปเกรดต่อไปเลย ปกติผมจะบอกว่าผมจะไม่วางแผนในเกมนี้เพราะว่ามันไม่สามารถคาดเดาการ์ดที่จั่วขึ้นมาได้ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าว่าเกมนี้ผมจะเลี้ยง Citadel ครับ ไม่ว่าจะหัวดิดตีนขาดยังไงก็ตามเนี่ยต้องเลี้ยงให้ได้นะเอาให้เก่งๆครับ Citadel มาก็เลือกนี้ไปก่อนเลยเอาละครับเสียดายที่ Citadel เนี่ยไม่สามารถ stack สถานะสะสมได้ถ้า stack ได้เนี่ยโอ้โห <laughs> เรือโหดมากๆนะ พวกเอลโอ้จริงเอลถือว่าเป็นคู่ปรับตัวฉกาจของเราเลยนะครับเราต้องพยายามจับตามองเขาหน่อยนะครับอันนี้ Citadel แล้วก็อัปเกรด Citadel ก่อนครับ damage หลักของเราคือ Citadel ในตอนนี้เลยหอสมุด fail สะสมหลายครั้งมากนะครับเนื่องจากว่าสถานะสะสมของทหารเนี่ยไม่มีเช่นกันนั่นเองแต่ต่อให้มีก็มีโอกาส fail เหมือนกันครับเพราะว่าโอกาสในการติดเนี่ยมัน 50% เลยครับมันฝ่าแต่ฝ่าก็เจอผ่าตายหมดก่อนนะฮะยังไม่เสียเลือดไปครับอันนี้เอาเป็นหอเลือดครับฮิวเลือดโอ้ย Static Field ของโคตรดีใส่ฟ้าฟาดเราจะผ่าได้แบบว่าสะใจเลยก็เร็วมากๆนะฮะมันต้อง combo คู่กับตัว Citadel เท่านั้นนะครับอย่างอื่นไม่ได้คุณผู้ชมนะ <laughs> ดูหลอดดิตอนแรกนี่หลอดแบบว่าก้มกริ่มมากใช่ไหมตอนนี้คือรวดเร็วครับแต่ยังมันสะสมได้มากกว่านี้ถ้าเราเจอแล้วก็ไม่อยากได้ผมว่าผม reroll ดีกว่าเอ้ยเจอโคลนก็เอาโคลนสิครับผมจะโคลนบ้านหลักก่อนเลยแต่ wizard ของเราไม่ออกเลยนี่หว่าเนี่ย wizard อยู่ไหนหมดวะเนี่ย <laughs> เราปรมาจารย์จอมเวทผมนี่โอ้ไม่กล้าออกมานะครับ แต่ปีที่6แล้วทหารยังมีเพียงแค่3คนที่แนวหน้านะ อย่างน้อยศัตรูมีถึง 21 คนแล้วนะครับ มาแล้วในปีนี้ทหารออกบ้างหรือเปล่า มี Shaman ครับ Shaman ไม่ใช่ทหารกองหน้าเป็นสาย buff เลยสิ งั้นก็ Citadel ก่อนละกันนะครับ ต้องการตัว damage ไง Shaman มามันทำ damage ไม่ได้ มัน buff เพียงอย่างเดียวครับ แต่พอคือช่องเพิ่ม HP ไม่จำเป็นเพราะว่าเล่นเป็นสายปล้อมปราการครับผม <laughs> เลยก็เลยต้องเป็นนี้ไปก่อนครับ มาแล้ว อันนี้ล่วงเป็นใบไม้ซะ Warlock เรา turn 7แล้วไม่เพิ่มปริมาณขึ้นเลยครับ แต่พวกมันกำลังฝ่าเข้ามาแต่เจอผ่าตายอีกแล้ว ออกไหม Blacksmith Blacksmith ไม่ออกครับ แต่ Steel Cross ออกนะ เอา Steel Cross ก่อนครับ เพราะว่าลงให้กับ Warlock อึดขึ้น ก็หมายความว่าโอ้นี่ไง <laughs> เป็นอมตะ3ครั้งครับเพราะสะสมไป3เลยไง นั่นตายหมดแล้ว <laughs> ไม่เรามีปริมาณน้อยก็แบบนี้แหละ เห็นผลยังไม่มากนะครับ แต่หอสมุดก็ช่วยชีวิตได้ดีเหมือนกันนะ อย่างน้อยๆเนี่ยซื้อเวลาให้ครับ Shaman บ้างละกันครับ จะได้เป็น iconic ของฝ่ายเราด้วย อันนี้สงครามเพิ่มแล้ว ความสัมพันธ์ดิ่งเหว ผมว่าไม่ชอบ เฮ้ย ราชาแห่งความโลภมาครับ ดีเลย ผมจะเอาป้อม beacon เขามา buff ให้กับ Citadel ของเราไง ผ่าไวขึ้น <laughs> ถ้าออกนะ หรือไม่เนี่ยก็พยายาม reroll ให้ออกครับ แต่พ่อค้าจะมานี่หว่า ต้องสะสมเงินก่อน โอ้โห ติ๊บตายก่อนเลยครับ เหลือ Mercenary ซึ่ง Mercenary น่าจะเข้ามาได้ป่ะ ไม่ทัน โอ้ยนี่ตัวเดียวเอง <laughs> เราเสียเลือดแล้วนะครับ ธนาคารมาด้วย ธนาคารก่อนดีกว่า เพราะว่าพ่อค้าจะมาแล้วครับ ขอสะสมเงินก่อน แล้วค่อยขายทิ้งในโอกาสหน้านะธนาคาร เดี๋ยวไม่ก็หาแลกเปลี่ยนเอาครับ นี่มันเป็นกลุ่ม คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีสถานะหนึ่งที่ชื่อว่า Infinity ใช่ไหมครับ นั่นแหละคือ Instant Kill ของเรานะครับผม เดี๋ยวโดนทีนี่ตายเลยนะ มันไร้ขีดจำกัดมากกับสายฟ้านั่นน่ะ มาแล้วอันนี้ปี 11 ครับ Citadel กับ Steel Cross เรามี buff แล้วเลยไม่เอานะครับพ่อค้าร้านนี้ที่อยากจั่วจริงยังไม่ค่อยออกเลยว่ะ น่าจะไม่มี โอ้แพ้ระบาดมาครับ special card 30 บาทด้วย เงินหมดครับซะอย่างนั้นอ่ะเรา เหลือศูนย์แบบศูนย์จริงๆเลยเนี่ย มาครับ อัปเกรดภาษาต่อ ปี 11 อย่างเป็นทางการครับ มาสู้สงครามกันเถอะ โอ้แล้วพวกโจรเนี่ยมันโดดใส่แพ้มันก่อนเลยครับ ก็แปลว่าเงินจะได้ไวขึ้นนั่นเอง <laughs> เข้าทางเลย เยี่ยมนะเป็นไงเจอแพะล่อ <laughs> เอาเป็น Citadel ก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ และพื้นที่ใหม่ก็ปรากฏตัว ผมว่าจะเอาเป็นหลังปราสาทเรานะครับ น่าจะดีนะ เอาละครับ 12 ปีแห่งสงครามแล้ว นี่พวกเอลอ่ะ ยิงกองหลังตายเกือบหมดเลยครับ ไอ้พวกเอล ดีนะ นั่นแหละ แพ้ตายเกลี้ยงครับ แป๊บเดียวเงินขึ้นมาเป็น 63 บาทแล้วอ่ะ เพราะฝีมือเอลนี่แหละ เอลยิงแค่กองหลังนะกว่ายิงกองหน้าได้เนี่ยก็ใช้เวลาเอาเหมือนกันนะครับ Citadel มาว่ะ ตอนแรกกะจะเอา reroll ให้เป็นโคลนนะครับ แต่โคลนไม่ออกเลยเกมนี้ขึ้นอยู่กับดวงจริงๆนะ Blacksmith ต้องมาแล้วแหละ หรือไม่ก็การอัปเกรดครับ ก่อกลุ่มไว้ก่อกลุ่มไว้ จะได้ instant kill บ่อยๆครับ 14 ปี อัปเกรดกับ Blacksmith เหรอ Blacksmith ก่อนละกันนะครับ อุ้ย Static Field คูณ 2 <laughs> บังเกอร์ก็น่าอัพเหมือนกันแต่บังเกอร์บอกว่า your tower ก็หมายถึงป้อมธรรมดานะครับ น่าจะไม่ใช่ Citadel หรือ Castle ไง ก็เลยต้องเป็น Static Field ก่อนครับ อันนี้คือชัวร์ 100% damage มาแล้ว ความไวได้ครับ damage ได้แต่ damage เนี่ยยังเจือจางไปหน่อยครับ เน้นความไวแทนนะ ยิ่งไวมากโอกาส Instant Kill หรือว่า Infinity เนี่ยก็มามากขึ้นนะครับ <laughs> Warlock บ้างแม้ทหารกองหน้าเราครับ ในใจเขาบอกว่าเหลียวแลผมหน่อยเถอะครับผม3คนตั้งแต่ turn แรกแล้วนะ <laughs> ใช่ เราแทบจะไม่ใยดีเขาเลยนะครับ แต่เขาสะสมเป็น 7 อึดแล้วอะ อมตะ7ครั้งหรือสายฟ้าฟาดถี่มาก ยิ่งถี่ยิ่ง Infinity Kill บ่อยขึ้นนะครับ อัปเกรด Wild Card ครับ เราจะไปลงให้กับตัว Blacksmith ก็แล้วกัน จะได้ Lightning Bolt เร็วและก็โคตรแรงครับศึกจอมเวทว่ะ หัวทิ่มหัวตำหมดนะ รุนแรงจริงๆ ในปีนี้เดี๋ยวจะมีตัว Peace Time มานี่หว่า นี่ครับ เวลาแห่งสันติออกแล้ว แต่ Blacksmith เนี่ยมันไม่ได้เพิ่มเลือด <laughs> มันเลยไม่มีผลอะไรนะครับผม เอาละครับในปีนี้สู้มัน สงคราม ดูครับศูนย์ damage เห็นกันชัดๆเลยครับ นี่ผมพยายาม pause เกมไม่ไวเกินไปนะ คือเมื่อกี้นี่มัน speed เกมหนักมาก ถ้าเราอยากเห็นศูนย์เยอะขึ้นก็ต้องหาการ์ดแพร่พันธุ์ของฝ่าย King of Nature มาใช้นะ แล้วก็ลงให้กับตัว Warlock นะครับ การ์ดอัปเกรดมาก่อน อัปเกรดก็คือหอสมุดครับ buff ต่อไปเลย จะได้มีปริมาณของการ buff เนี่ยเยอะๆหน่อยนะครับ แต่เมื่อกี้ fail 2ติด1นะ ยิ่ง Warlock เป็นอมตะมาก โอกาสในการได้เงินของการฆ่าแพะก็น้อยลงครับ <laughs> มันฝ่ามันไม่ค่อยถึงเห็นนะ แพะผมเหลือเต็มเลย <laughs> นั่นแหละครับคือเป็นเหมือนนะว่าดาบสองคมเหมือนกันนะ Offering อย่างที่คุณผู้ชมเห็นครับว่าตัวหอคอยฮิวเนี่ยมันแทบจะยืนเปื่อยยืนเหงาแล้วฮิวไม่ทันครับเพราะว่ามีอึดมาขั้นไงเลยต้องแลกเปลี่ยนเขาทิ้งไปครับลาก่อนนะพวก อัปเกรด3ใบครับ Wild Card 1เอาเป็น Blacksmith แล้วก็โอเวอร์ฮูโอเวอร์ฮูเดี๋ยวก่อนแล้วกันนะครับ Midas Touch อันนี้สัมผัสทองคำเมื่อฆ่าได้ เรา damage น้อยต่อทหารนะครับก็ต้องปล่อยทิ้งไปไอ้ Static เนี่ยน่าลงใส่ Wizard มากเดี๋ยว Wizard ยังไม่ออกครับแต่ก็ น่าจะขายก่อนนะผมว่า Static โอเคครับสะสมเงินไงพ่อค้าจะมาอีกไม่กี่ปีแล้วครับต้องสะสมเอาไว้ ราชาความโลภเหรอ beacon ต้องออกแล้วปะถ้าไม่ออกผมจะพยายาม reroll นะครับ มาเนี่ย Mercenary มันเก่งแต่ก็นั่นแหละครับไฟฟ้าเราแรงกว่า <laughs> เฮ้ยออกเลยของดี buff เลยครับ buff ข้างหลังพิวๆไปเลยลูกพี่ นั่นแหละ buff Static Field ไม่พอนะฮะ beacon มาเนี่ยจะโอ้ยกระหึ่ม <laughs> นั่นนะฮะ <laughs> ดูสิ่งที่เกิดขึ้น มันช่างรวดเร็วปานสายฟ้าฟาดเหลือเกินนะครับผมอันนี้ Offering Shaman ครับก็ต้องอัปเกรดเขาแหละ Royal Decree อันนี้เป็น Double Buff นะครับก็หมายความว่าอึดจะเพิ่มขึ้นแต่เรามีหอสมุดขั้น3อ่ะเลยไม่จำเป็นครับการเผาเลือดก็น่าอัพเหมือนกันครับทำให้ไฟฟ้าชิงได้มากขึ้นแต่ไม่ผมจะเอา Static Field ลองสุ่มดูก่อนครับบังเกอร์ก็ไม่มี อันเนี้ย 10% ครับสามารถเปลี่ยนศัตรูให้กลายเป็นกบได้ <laughs> ลองว่ามันเกรียนอยู่นะ มาเลยครับ แต่ต้อง slow เกมเพราะจะได้เห็นชัดๆหน่อยว่าศัตรูเนี่ยเปลี่ยนจริงหรือเปล่านะครับนั่นไงที่มันกระโดดดึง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 นั่นแหละ <laughs> นั่นแหละคือกบนะครับแต่ตัวเลขมันบังหมดแล้วอ่ะโอ้ ใช่ก็เปลี่ยนครับแต่เปลี่ยนได้ไม่มากเท่าไหร่นะ 10% เองครับผมก็ถือว่าขำๆไปแล้วกันนะ Blacksmith แต่ของเก่าอัปเกรดขั้น3ครบแล้วแล้วก็ลงของใหม่ไปครับข้างบนเลยนี่แหละ Double Damage ตุ่มตุ่มตุ่มเข้าไปเตรียมพร้อมนะราชาพงไพมาว่ะระวังเอลยิงกวาดลานเรียบเลยครับกองหลังตายหมดเลยแต่กองหน้าเหลือ Warlock Warlock <laughs> เอาไม่อยู่ นั่นแหละครับ เพราะสายฟ้าทำให้เรารอดมาได้ในตอนนี้23 ปีแล้วครับเอลมาไม่เอาครับ Orchard ด้วยโคนไม่ออกโคนมาแล้วไม่ Cloning Beacon ก็ Cloning Blacksmith เพียงแค่2อย่างสันติภาพมาเยือนแด่ราชาแห่งธรรมชาติเราหมดประโยชน์แล้วครับ <laughs> ได้การโคลนมาคือทิ้งเลย Cloning Beacon ก่อนไหมเพราะเราอยากเห็นสายฟ้าฟาดแบบว่าไร้เทียมทานหน่อยครับ speed ไวกว่านี้เร็วกว่านี้นี่ อัปเกรดจงออกไม่ Wild Card ก็เป็น Blacksmith เหรอเว้ย มาคืออะไรเนาะจั่วขึ้นมาอู้ Blacksmith ออกครับงั้นก็จากเลเวล1เป็นเลเวล2ซะนี่ไงเป็นโครงร่างร้านค้าแล้วนะครับตอนแรกนี่คือทั่งตีเหล็กอะไรกากสู้ซึกสมุนหลอดวอร์ดมอร์กลายร่างเป็นกบเต็มเลยครับ <laughs> ลองออดเต็มสมรภูมิเลยเมื่อกี้นี้ ไอตัว Shaman พยายามเลี้ยงเพื่อนให้กลายเป็นตัวใหญ่นะครับแต่เหมือนว่าไม่ทันตายหมดก่อนเลยและนี่ Warlock ออก Shaman ออกเอาเป็น Shaman ก่อนละกันนะครับเพราะว่าจะได้เขาเนี่ยเป็นเวล3ด้วยธนาคารสะสมเงินต่อครับเป็นเวล2 reroll ต่อสิอันนี้ Beacon มาว่า เอาก่อนครับเพราะมันสำคัญต่อเราอยู่แล้วนะฮะสิ่งนี้ไม่จำเป็นครับเงินจะหมดแล้วอ่ะเหมืองเหรอ Blacksmith ด้วยแต่เงินไม่พอซื้อแล้วครับเราก็คือต้องเหมืองมาก่อนแต่ความคุ้มในการ buff เนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยคุ้มหรือเปล่าเพราะว่ามีเพียงแค่ Citadel ที่สามารถ buff ได้ป้อมอื่นไม่มีเลยครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเราก็เดียวปล่อยช่องว่างไว้สะสมไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมมาแล้วอึด15กับ Warlock ครับ15ฮิตคืออมตะแต่มันยิงไวขึ้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหดู สมเป็น King 2ครับ turn 26นี่ยิงโคตรไว Wild Card ครับอันนี้เอาเป็นอัพให้กับ Beacon Tower high end นะครับ26 turn hit โอ้โห damage เพิ่มขึ้นมาแล้วถ้าได้ Decree Overwork มานะโอ้โหเราจะอหังกลาขึ้นเยอะมากนะฮะ คุณผู้ชมดูแพ้ระบาป <laughs> ตัวโคตรใหญ่เลยวะเนี่ยความสามารถ Shaman ครับก็เลย buff ได้มหาศาลมาก Wizard กับ Offering Wizard ครับเพราะมีช่องว่างอยู่ในหอสมุดข้างๆเลย หอคอยโอเคเพิ่มช่องมาต่อด้วยเราก็น่าจะเป็นช่องข้างๆตัว Beacon น่าจะโอเคขึ้นนะครับอันนี้ Wizard ลงเลยทีนี้การ์ดทหารเสือของผม3ใบครบแล้วครับ Shaman Wizard แล้วก็ Warlock ส่วนแพ้ระบาปนี่เป็นตัวประกอบนะ <laughs> Extra ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2กันฮะโอ้โห damage 995 แล้วอ่ะจะขึ้นหลักพันแล้วครับ turn หน้านี่คือหลักพัน 100% เลยนะ อัปเกรดต่อ <laughs> wild card มาก็แล้วกันนะครับ อัปเกรดเป็น Blacksmith ขั้นสูงสุดเลย เด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาอีก 28 ปีนะครับ ในปีนี้เราต้องช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวงั้นเนี่ยอาจดูความเสียหายไม่ทันนะครับ นั่นเห็นนะ 1,112 ครับ ไอ้ damage 1,000 ก็ว่าแย่แล้ว แต่พอ Infinity ขึ้นเนี่ย ประเมินค่าไม่ได้นี่โคตรไร้เทียมทานครับอาณาจักรเนี้ยและเล่นง่ายมากนะ ใครๆก็บิวได้ เพราะว่าสะสมการ์ด wizard ต่อว่าล่ะให้มันอัปเกรดต่อไปครับ ส่วนตรงนี้ wizard จะตีแรงเป็น100แต่ถ้าว่าเลือดเนี่ยเพียงแค่ 1 เท่านั้น ก็มันแลกตรงไปหน่อยนะครับ ไม่เสี่ยงดีกว่า โอ้ย มาแล้วครับ Overwork Building ได้รับเอฟเฟกต์เพิ่ม 1 ครั้ง one more time โอ้โห นี่เป็นไงคุณผู้ชม จาก buff 3เนี่ยเป็น buff 4ครับ damage อะมันก็จะทวีคูณความอหังการยังไงล่ะ 29 turn เลยครับ เกลียดมากพวกโจรเนี่ยแล้วมันกระโดดตบเนี่ย damage ไม่ใช่เบานะครับโคตรระแรงอะจริงๆ ถ้าเราปั้นเขาได้นะ ผมว่าเขาจะเป็นตัวที่ OP มากนะครับ เน้น Blacksmith อัดเยอะๆนี่ไงไอ้การ์ดโจรครับ แล้วก็ Mercenary Beacon ว่ะเอ้ย งั้นเดี๋ยวเอางี้ เดี๋ยวเราใช้โอฮูใส่ธนาคารครับ เพื่อลง beacon ใน turn หน้า แล้วก็อัปเกรดมาครับ อัปเกรดเหมืองหินกับอัปเกรดแพะด้วยว่ะ เยี่ยมไปเลยล่ะ turn 30 แล้วครับ มา และ turn หน้าพ่อค้าจะมา ถ้าให้เลือกก็คงจะเป็นการเลือกการที่เป็นแนวอัปเกรดหรือไม่ก็เพิ่ม damage ครับ2อย่างเลย อะไรนะตอนต้นๆเนี่ยเราพูดว่าร่วงเป็นใบไม้ใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้ร่วงเป็นฝุ่น <laughs> ช็อตหายเป็นฝุ่นหมดอะ wizard นัยสำคัญก็คือเขาจะเลเวล3ครับโคลนนิ่งต่อกับ Over Invest ครับทำให้ปราสาทเนี่ยตีแรงขึ้น เงินหมดแล้ว มันใช้ 30 ทองในการแลก damage มานี่หว่า ผมไม่มีเงิน <laughs> ก็น่าจะไม่สามารถลงได้ก็ beacon ไปก่อนแล้วกันนะครับ เป็นเวล2เลย อันนี้ wizard ขั้น 3 พร้อมสู้ ไม่รู้คุณผู้ชมสังเกตหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ wizard Shaman แล้วก็ Warlock เราขั้น 3 หมดเลยครับ อัปเกรดมาครบ แต่ปริมาณ Warlock เนี่ยอาจจะเจือจางไปหน่อย <laughs> เราไม่ได้มีเพิ่มปริมาณเลยครับ แต่กันนั้นก็เป็น the แบกแนวหน้าได้เหมือนกัน กัน 20 ฮิตอ่ะ โอ้ Over Invest มาครับ ก็น่าจะเอาก่อน เพื่อใส่ให้ตัว Citadel ครับ ให้มันขั้นที่มันแรงกว่านี้ เงิน 27 แล้วครับ หมดแล้วอ่ะ buff กระจุยกระจายมาก นั่นไงวอเดอร์มอร์ขอตั้งชื่อสมรภูมินี้ว่าศึกป่วนฟ้าโรงเรียนมหาเวทต่างคนต่างศาสตร์เวทใส่กันครับ มันช่างเหมาะเหลือเกิน Combustion ครับ เมื่อศัตรูตายตัวจะระเบิดออกนะ ต้องสะสมมาเยอะครับ แต่ turn นี้สุดท้ายแล้วนะฮะ ราชาแห่งความโลภมาก แต่ครั้งนี้ลาภมันจะหายครับ Over Invest ต่อที่ Citadel เลย Combustion ที่ตัว wizard น่าจะเหมาะสมกว่านะครับศาสตร์เวทได้โอฮูก็แพ้ไหมไม่เอาแล้วอัปเกรดดีกว่า Final Battle มาเยือนครับ ปี 33 จริงสามารถไปต่อยัง100กว่าปีได้ครับ แต่ถ้าว่าเป็น Endless Mode เนี่ย เราเล่นรอวันตายไง คอเกมหลักคือ 1-33 นะครับ ก็คือจบแล้ว สู้ศึกปกป้อง Citadel เอาไว้ <laughs> เดี๋ยวนะบอสโดน infinity ครับเมื่อกี้ฟุ่มหนึ่งวูบหายไปเลยอะเล่นมา3ราชาเนี่ยบ้านหลักของราชาองค์นี้ผมว่ามันเกิดง่ายมากนะครับแป๊บเดียวคือแบบ overpower แล้วคนอื่นกว่าจะเกิดได้ก็ต้องสะสมการ์ดด้วยนั่นเยอะไปหน่อยครับแต่นี่มันแรงแต่ turn แรกฮะ King 3อีกเหรอบ้านะ King 3ปลดล็อกมาซะงั้นน่ะแต่ครับก็ประมาณนี้ก่อนละกันคุณผู้ชมสำหรับสงครามศึกป่วนฟ้าโรงเรียนมหาเวทนะครับเป็นไงบ้าง King of Spell สะใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเป็นราชาองค์ไหนบ้างรอดูกันละกันนะครับถ้าชอบในเกมนี้ก็ฝากกดไลค์ Subscribe เนี่ยก็จะขอบคุณอย่างสูงด้วยนะฮะเจอกันใหม่กับราชาองค์ต่อไปครับผมขอบคุณครับ